นี่แหละ เฮ็ดยาวไปนี่เลย
สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง
เออ เดี๋ยวจะเอามา สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง หากะมาแต่เอาไม้กับพระเอกจ้อย ปู่มาคนซอยกับ
พ่อมาซอย
พ่อเสี่ยว
มาเลย ทีมงานพวกเรา
พี่น้อง ไปพัดตกใจยังจะมาไปตัดสามต้น ตัดไม้ให้สามต้น ช่างนะพี่น้องบอกว่าตัดสองต้น ไปเขาฟาดสามต้น
ไปฟาดสามต้น
เขาอยาก เขาหวังดีกับเรา
ไปแล้วจังคนไม้เบิดจังเบิ่งเนาะว่าครบบ่ นี่พี่น้อง รวมทั้งเบิด 3,740 บาทพี่น้อง สามต้น มันสิมี สลอยสิเฮ็ดหลักมันอีกหกต้นเนาะ เฮ็ดเสามัน
เอาไม้ไว้
เฮ็ดวางนั่นเนาะ โอ้ย สบมือบ่เอาเละแล้วงั้น เสียนได้ เอาอะ สบมือนำข่อยนี่ คนกับพระเอกจ้อยพี่น้อง ครึ้มฝนมื้อนี้เนาะ ไม้เส้นอันนี้ แท้ละสองต้นก็เหลือแล้ว
เหลือ อันนี้มันเป็นฟาร์มแล้วนี่ อย่าว่าแต่คอก เป็นฟาร์ม
แต่เหลือก็สิเอาไว้เนาะพี่น้อง สลอยสิเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่น
เหลือน่ะดี เฮาเอาไว้ต่อเติมได้ แม่น พอไปซื้อเขา
ที่บ่อยากตัดหลายก็คือสลอยน่ะเสียดายไม้ สลอยบ่อยากตัดไม้ คันบ่จำเป็นอันนี้ก็คือบ่อยากตัด พอตั้งแต่นั้นก็หาก็สิตัดนี่แหละพี่น้อง หาสิตัดสามต้นนี่แหละ บ่เคยตัดจักเทื่อ
สบายดีพี่น้อง
ผักหลายต้นก็ดีเลย ดีอย่างหนึ่งคือแบบเฮาแบบมีไม้เห็นอย่างหลายอย่าง
ปลามันเหี่ยวเนาะ
ปลามันเหี่ยว
มีแต่กกจิกน่ะ มีแต่กกจิกน่ะ ไปตัดเฮ็ดเตาได้แม่ แม่ กกจิกปลายมันน่ะมีแต่ไปตัดเฮ็ดเตากับกกกุ่งนะ กกจิกเพราะว่าเขาเจ้าตัดเฮ็ดเสามันหกต้น
กกจิกก็มี
เขาตัดเฮ็ดเสาตกหกต้น
กกตัดลงเตาเถอะเนาะ
กกกุ่งสาม คันมันเหี่ยวมันตัดยาก ไปเลื่อยเนาะ เลื่อยมาลงเตาปลายมันนะพี่น้อง จังบ่ได้ซื้อเนาะ อันนี้คือปรุงแยกไว้เนาะ มันบ่มีไผอยู่ เขาไปดองเบิด พ่อน้องเมยเขาไปเฮ็ดกินอยู่งานดองเนาะมื้อนี้ พอดีปั๊บดองแล้วบ่มีไผว่าง บ่มีไผมาซ่อย
เฮาสิถ่ากันก็บ่ได้เนาะ เขาสิลัก
ย่านเขาลักไม้พี่น้อง อันที่ว่าพาไปเอานะ
ปีกยังบ่เหลือ ว่าแต่น้อย ข้อยเคยไปตัด
ปีกมันก็สิเก็บมาเบิดเนาะ ทั้งปีกทั้งเส้นที่เขาเลื่อยให้ จะเก็บมาเบิดพี่น้อง ไม้มันเป็น มันอยากเหนียว อันนี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขี้โตกหั้นนะพี่น้อง ไม้นี่เกินว่าพอเนาะพี่น้อง เหลือ ไปกันเลย หอม รอบนี้เอารถไปสองคันเนาะ เอารถไปรถคันหนึ่ง รถในเฮือนคันหนึ่งจังแล้วไว้ ครึ้มฝนขนาดพี่น้อง ค่อยขับยากอยู่ รถบ่รถมันบ่มีเฮือนเนาะ มีแต่แป้น พ่อเสี่ยวสลอยกับปู่ไปก่อนเลยเนาะพี่น้อง ไปเลย สามพ่อลูกเขา <laughs> เฮ้ย ลูกจะถืกใจขนาด ห้ามชงไอ้น้องนี่ อีพ่อเราบ่เคยมาจักเทื่อเนาะเฮ้ยเนาะ นาข่อยเนาะ ว้าว พี่น้อง พ่อเสี่ยว ไปบำบำ บ่จักทาง ไปบำบำ
แล้วทางเล่ากับร้อย เอ้า ร้อยบอก เฮ้ย เขาคงรู้จักทาง เขาเคยมาติร้อยบอก บ่ ไปบำบำ
ไอสิเป็นชีวามัน พ่อสวรรค์พี่น้อง กับเสาอีกหกต้นเนาะ รถสามคัน คือสิเบิดเถียงนี่ โอ้ คือแท้นี่ เฮ้ย คือแท้นี่ โอ้ย <laughs> คือแท้นี่ คือแท้นี่ <laughs> พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่ <laughs> หอม บ่ได้เวียกก็มา โอ้ย
เบิดแล้วทางนั้นน่ะ
ยังแต่ปีกมัน
เบิดแล้ว เหลือแต่ปีก
ปีกบางบ่
จั่งมาเอาก็ได้
แล้วไปเอาเสาบัดนี้หกต้น สิพากันยกบ่อยากขึ้นกะเสาแล้วพี่น้องเอ้ย สามคันกับรถพ่อสวรรค์นี่
เสาหกต้นบ่ ได้อยู่เนาะ
ปาด พี่น้อง อันนี้คือเสาเสร็จคอกหมูพี่น้อง เหลือนี่ก็สิตัดไม้ลงเตาแล้วก็สิไว้เฮ็ดหลักฮั้วนำเนาะ หกต้น
โอ้ย 3-4 เมตรเนาะ 3-4 เมตร
กกป้าใหญ่นี่สิเป็นกกจิกแก่นแฮง สามคัน รวมแล้วสิมาเอาไม้รวมเป็นสี่คันเลย ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพี่น้อง ป๊าบ ค่าถืกงานสันดองซะมันนี่ <laughs> มันคาต่อมานะ
มันไปทางรถไถ
เหี่ยว เพื่อมาคนลงอีก
มันเป็นกำลังตอนดันน่ะ ดันใส่กระปูดมัน ลองถือมือเลย ยูไปทางตีนแล้วก็
<coughs> ไม้อันนั้น ปูปากกะขามาแล้วพี่น้อง ได้พ่อเสี่ยวกับปู่กับพ่อสวรรค์มาซอยเนาะพี่น้อง ทำไมสั่นละเซ็ตโละสองผัวเมียมื้อนี้ ออกก่อนเฮ้ย จะมาอยู่นำก้นนำลาว ดีแต่เป็นไม้นาเจ้าของพี่น้อง จึงบ่ได้เสียเงินซื้อเนาะ ถ้าแม่นซื้อเบิดเป็นหมื่นพุ้นเด้นี่พี่น้อง <laughs> เป็นเท่าไหร่เผา <laughs> โอ้ย มันหนักคือเนาะ ป่าแปนเป็นหลายเติบอยู่ดอกพี่น้องผู้ เสียดาย ห่วย หกต้น แล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ เนาะ ส่ำเสาเฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ เสาเฮือน
แม่น มันแก่น ไม้จิกมันเป็นไม้แก่น มันบ่ดอกง่าย
ดีละ มันโหว่ข้างใน
แม่น มันเป็นโกนเนาะ
ปลามันใหญ่ไปก็
เมือก็ขนลงอีกพี่น้องบัดนี้ ไปกลับบัดนี้เนาะ หอมลงเลยกว่าลูก หอมไหม โอ้ย ละทางเมือ มาฮอดแล้วเนาะ ที่ก็ขนลงเนาะพี่น้อง ตัวสาม เขาเจ้าเลื่อยสามต้น แล้วก็ตัดเฮ็ดเสาอีกหกต้นนะพี่น้อง รวมทั้งเบิด 3,000 กว่าเนาะ ตกอยู่ที่ 3,740 บาทเนาะพี่น้อง ไม้นี่คือหลายโพดเนาะ แต่ว่าสิเอาไว้ เหลือก็ดีเนาะ จะเก็บไว้ ปีกก็ยังอยู่ บ่ได้เอามาเบิดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอารอบหน้าเนาะ ไว้ไปเอารอบกับตัดไม้ลงเตา โอ้ หนักเด้อ ละเปล่า เละหามตั้งกลาง ย่ออัน สำหรับไปย่ออันเสาแล้วมันหนัก ปวดท้องน้อย ก็เลยบ่ได้ย่อเนาะ ไม้มันหนัก แล้วก็มาแต่ส่งสการพี่น้อง ไปลักรถละมา <laughs> คนไปอยู่ <laughs> ไปลักรถพ่อเฒ่าเลิน แม่น รถคันนี้มันได้ใช้ยาวพี่น้อง มันดีอย่างหนึ่งแล้วมีฝานะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ก็ไปจ่ายเงินเขา แพงหรือถูกพี่น้อง ค่าเลื่อยไม้อยู่ลาว อันที่ยาวๆ น่ะ เขาเจ้าเอาอันแมตรละ 20 บาท ตัวสั้นนี่แมตร 15 หลักฮวดอะ หลัก 50 บาท อันเป็นเสาอะ เขาเจ้าตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
หลัก 50 ว่าเฮาแก่มัน
แม่น ท่อนละ 50 บาท พอดี 300 ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวหลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ สำเร็จไปอีกขั้นพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ปลูกก่อเนาะ รวมๆ แล้วก็คือสิเบิดหลายอยู่ดอก หมื่นกว่าพู้นแหละเนาะพี่น้อง
หมื่นบ่อยู่แล้ว
แม่นเนาะ
หลักหมื่นแล้วต้นทุน
แต่ว่าสิเฮ็ดเองดีแต่บ่ได้จ้าง
หมื่นกว่าอีก
แม่น คันซื้อเขานี่ก็เป็นหมื่นน่ะได้พี่น้อง
แม่นเลย
ซื้อก็เป็นหมื่น
ไม้นี่มันแพงเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
ขอบใจทุกคนที่มาช่วยเด้อ
โดย โดย บ่ได้พ่อเฒ่าไปแบกซอยบ่ได้ เสามา เสาหนัก